ฝนตกตั้งแต่ค่ำยันมืดนี่อันนี้สระรึบวกนี่อืมสระน้ำเต็มเลย อันนี้ก็เต็ม เบิดคืนพู้นน่ะตีไหลรั่วไหลร่วงเลยสวนทุเรียน อันนี้สวนทุเรียนไม่ใช่ของเรานะ ของของคนห่วมบ้าน สิมาหาอีพ่อ อีพ่อหมานบ่น้อ อีพ่อโทรบอกว่ามื้อนี้สิกินหยังพู้นแหล้ว ก็เลยตกใจฮ้วยเพิ่นคือถามคือแท้
เชิญจ้าเชิญจ้า
สองเฒ่าเฮ็ดหยัง มายามใดเห็นแต่กระท่อมน้อยบ่เห็นคน โอ้ยามสิเฮ็ดหยังกินก็เด็ดนำแข้งหัวไปเลยเนาะนี่เนาะ เบิ่งขึ้นฮอดนำเหง้าไม้ ปลูกให้มันขึ้นพ่อ
ไม่อันมันหล่น
โอ้ มันคือเกิดดีแท้ ป๊าดจานข้าวกินเป็นตาอ้วนแท้คือบ่อ้วน <laughs>
กินข้าวเย็น มันยังกินไงข้าวฮ้อนอยู่
เอ้ยเบิ่งสะพอแต่เพิ่นถามแล้วเนาะว่าสิกินหยังพู้นน่ะพู้นน่ะป๊าดมีสุนะติ มีสุแนวเลยติ
อันอันปลาออกจนเมื่อจะขึ้นพ่อโอ้ยเอาแหมาดักก่อนนะพะนะ
เบิ่งคือว่าปล่อยมันออกเบิดก่อนให้ไปอยู่หน้าเขาพู้น
ผู้นั้นปลาเข็งมันไป
ตีมาเบิ่ง
มันไปอะไรกันแซวแซวอยู่
อันนี้เป็นบ้านสวนของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ สองเฒ่าตายายอยู่สวน บ้านบ้านนั่นเป็นบ้านร้างแล้วบ่มีคนอยู่
เนี่ยพ่อ โอ
เบิ่งบักพริกบักพาย
้
บักฮุ่งย่างเงยหน้าขึ้นแม่นได้กินเลยตัวนี้ มีคุแนว อันนี้สิเฮ็ดหยังนี่แกง ต้มอึ่งตีเบิ่งอุ้ยพ่อสะพ่อแต่เพิ่นโทรหาเพิ่นบอกว่าสิกินหยังพี่น้อง
พี่บักม่วง
อืม
อันนี้
เอาบักม่วงเก็บบักม่วง
ปลา
อันนี้ปลาดุกปลาช่อนเขาเอิ้นปลาช่อนภาษาไทย อันนี้ปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอ
จ้า
ส่วนอันนี้ปลาไหล อันนี้อึ่งมีทุกอย่าง
บ่ได้
ปลาไหลมีไข่อยู่
ใส่กบใส่กบพ่อ กบได้บ่
พี่ผัดกะเพราแล้วผัดกะเพราแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ว่าแต่สิ อันเสียงหัวมาก่อนเนาะยายแหนไปใส่เขาคือพ่อแต่เสียงนี่ล่ะเขาบ่ได้คือพ่อแนวอื่นดอก
อันกบแมว
เอ้ยกะสันยายเหี่ยวแล้วสิว่าติ
ผัดกะเพรา
มึงบ่อยู่กูเหงาคันมึงอยู่ได้ยินแต่เสียงหัวมึงกูก็หัวนำจักมึงหัวหยังพะนะ
พากันไปขายมีแนวตักอึ้ง
เอาหยัง
นี่เอื้องเอาเอื้องไป
เอายายยายจะเอาอึ่งไป อันนี้แบ่งไว้ให้รึหยังนี่
เอาไปโลด
เอาอึ่งบ่
ไปทำงานนะเอาไปรอดอ่ะไม่เจ้าต้มปลาหรอวะ
ก็เห็นจะเถื่อไม่ได้เที่ยวแตะวันเสาร์อาทิตย์
<laughs> วุ่นวุ่นออกบ้านแต่เช้าเข้าบ้านเด้อบ่เลยบ่ได้เห็นผู้ใด
ก็ได้แล้วว่าสิมาหา นั่นตะไคร้โอคานั่นคุณเลยให้ข้างนั่น
เนี่ยแจ่วแหนมนี่
อันน้ำเจ้าเต็มหนองบ่เต็มสาว
แหนมหมู เอาแหนมมาแลกอึ่ง
เฮ้ยปกติพ่อมาหาเจ้าฝากกระห้อง
บักม่วงหยังนี่พ่อ
ตาว่าเอาสิ เจ้าคือบ่ฉลาดจักหน่อย
หือ
โอ้ยจะลาจังไหนเนาะอันย่านว่าอัน
อุ๊ยมีไข่พร้อมอึ่ง
อันนี้อันตาว่าเอาสิ
เตี้ยปลาบ่มันได้กินดุอยู่
เออ ไปเฮ็ดงานทางไหนล่ะลูก
งานเจ็บเอา
บักม่วงอีหยังพ่อ
ยังไง
ลูกคือบ่มาเฮียนก็อยู่พุ่น
จ้า เอาเขามีแต่ให้เงินพ่อเงินแม่ไปถ้าซื้อไว้ถ้ากินทางนี้ให้ยามใดเอาไปหาหมอหาหมอ
ว้ามันมีเงินซื้อกินเลย
<laughs> บ่เป็นตาให้เด้ <laughs> สมพ่อตะวาเหรอเนาะยามใดก็มีแต่ให้ไปหาแต่หมอ
ก็ได้ไปหาหมออีก
บ่บ่มีเงินซื้อกินเลย
บ่
กะอีพ่อเอ้ยไปซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
เนาะต่อไปต้องเว้าจั่งซี้
เออ
ก็ยามใดก็มีแต่ว่าโอ๊ยลุกบ่ขึ้นโอ๊ยอยู่เนาะบัดนี้
แล้วมาบอกข่อย
เอาแต่อึ่งแนวอื่นบ่เอา สิออกไปเบิ่งนาคือกันเด้นี่ มื้อนี้สิรอไปเบิ่งหน้างานแล้วสิไปนาแม่น้ำท่วมแล้วผู้ใดหวู
พุ่นน่ะ
พูดแล้วอยู่พยัคฆ์พู้นแล้ว
ท่วมแล้วท่วม ท่วมแล้ว
สิได้เอาสูบไปตั้งตัวบัดนี้เนาะ <laughs>
ปาดสุดข่อยร้อยหนึ่งมาแล้ว
ไปเอ้า
เลยมาทาไว้ทางไหน
น้ำท่วมทุ่ง
จะมาบอกว่าเก่ง
ทางไหนฮะ หืม
แกบอกห่วงสูกไปหายในเด้อนั่น โอ้ยบงนกกินหมดแล้ว บักฮุงฮอลแลนด์ เขาจะไปสวนเขาจะไปใส่อะ
ไปชุมมองไปหางานก้อนจังไป
เบิงบักโกโก้เพิ่นเป็นหน่วยเพิ่นสิไปขายให้ไผเอ้า
อืม
เพิ่นว่าเขารับซื้อบักโกโก้บ่นะนี่หน่วยโกโก้เต็มเลยเป็นหน่วยแล้วสุกพร้อม สวนอีพ่อปลูกโกโก้บักฮุ่งบักม่วงทุเรียน
ที่ร้าน
ซัมปะปิสีดานำบ่อันนี้สวนสีดาป่านี่
นี่ดิ
<laughs> เบิ่งว่าน้ำท่วม น้ำหวดแล้ว ต้องมัดกระโปยางไว้เด็กกระสันมันลอย โอเคค่ะวันนี้มาบ้านสวนอีพ่อมาเอาอึ่งไปต้ม วาสนาบ่ได้หาดอกหากินนำเขาดอกพี่น้อง ถ่ายกินแต่น้ำพ่อพ่อละ